ไปเลย อะไรอะ Snow Queen What ราชินี ท่านราชินีโอ้เชี่ยราชินี คิดว่าราชินีจะช่วยฉัน อุ้ยทรงพระสวยมากเลยค่ะ มินาซังกันนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ก็อยู่กันที่ ไบโอมหิมะกันอีกแล้วนะคะ เราเห็นบ้าน นั่นไงบ้าน บ้านอะไรไม่รู้ โอเค เรามาเล่นกันเลย ตัวอะไรอะเหมือนจะเคยเจอนะคะอ๋อเราจำชื่อไม่ได้ เขาเรียกว่าตัวอะไรกันแล้วนะ ช่างมันเถอะ ถ้าเราตีมันจะทำร้ายเราไหมอะอยากโดนอะเฮ้ย หันขวับเลย อ๋อไม่ทำร้ายเรานะคะ น่ารักจัง ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจตี คืออยากรู้ นี่อะไรนก หน้าตาน่ารักอะอันนี้มีบ้านนะคะ บ้านของพวกซอมบี้ โอเค ตัดไม้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปขโมยของจากบ้านนั้นกันนะคะ แย่ เฮ้ย เอามืด เฮ้ย อะไรดันอะเอาไม้หายด้วย เอา เฮ้ย อะไรอะจู่ๆก็สว่าง เฮ้ย เดี๋ยวหลอนอีกแล้ว เอ้ย หิมะตกด้วย เอาแล้วทุกคน เอ้ย อะไรอะตัดไม้เร็ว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 เฮ้ย เข้าไปนี่ตายแน่เลยอะเฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้วทุกคน หนีก่อนเร็ว ไอตัวจากคลิปนั้นอะคลิปอะไรละจำไม่ได้ แมงกะพรุนปะ ใช่ ไอที่มันโจมตีเราอะทุกคนไปอุ้ย น่ากลัว อ้าวหายไปแล้ว อ้าว หายไปแล้วเหรอ ดีละ ดีละ โอ้ย ไป อุ้ย อะไรตายอะ อะไรอะ อุ้ยน้อง ขึ้นมา อุ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา อุ้ย อะไรทุบบล็อก เดี๋ยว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  อุ้ย ขึ้นมา เดี๋ยวเราทุบไม่ได้นะทุกคน ออกมาได้ไหม ทำไมเลือดมันเยอะจังเนี่ย ออกมาก่อนเร็ว ออกมา อุ้ย มันเหมือนนกฟีนิกซ์นะคะ คล้ายๆเลยอะ คล้ายๆนกฟีนิกซ์แต่ว่าเป็นฟีนิกซ์สี อุ้ย เสียง เหมือนฟีนิกซ์หิมะอย่างเงี้ย อุ้ย เดี๋ยวตอนแรกมีด้วยเหรอ บ้าน snowman ไม่ใช่บ้าน snowman แบบยีราฟ เอ้ย ไม่ใช่ยีราฟ โอลาฟ ยีราฟ what the fuck อะไรอีกวะเนี่ย อะไรเต็มหมดเลยทุกคน อะไรวะ ตัวเขียวๆ เอ๊ะ ล่องหน ไม่ปลอดภัยนะคะ เข้าไปอยู่ในตัวโอลาฟได้ไหม ขอเข้าไปหน่อยครับ อ่ะ เข้าได้นะคะ ไม่เข้าดีกว่า โอเค เอ้า น้องยังไม่ออกเลยอะ บินไม่ได้เหรอ ทำไมนะ ไม่รู้นะคะ เฮ้ย มาแล้วทุกคน เฮ้ย ทำไมมันปา snowball อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ย มันบินได้ มันท่าเหมือนนอนอยู่เลยนะคะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้เกินแล้ว ใกล้เกินแล้ว อะไรอ่ะ <laughs> มันบินได้ อุ้ยอุ้ย ตก ตก บินได้ด้วยทุกคน อุ้ย หมา นอน นอนหมา วาย เอาหนอนไหม โอ้ย ใกล้มาก โอ้ย เดี๋ยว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  เอาชิบหาย เข้าบ้านหลังนี้ก็ตาย ทำไงดีเนี่ย สวัสดีฮะ วาย มันจ่อเปื้อน เดี๋ยว อุ้ย ตกใจ ตกใจทุกคน เดี๋ยว คือมันกำลังนอนอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมตอนนอนถึงเดินได้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บมากอุ้ยเจ็บมากทุกคนเจ็บมากเอ๊ะมันไม่ได้ใช้ skill ที่ทำให้ตัวเราแข็งเหมือนครั้งที่แล้วหรอ อุ้ยหายไปแล้วตาลายอ่ะหิมะเต็มเลยทุกคน อะไรคะเนี่ย อ่ะโอเคโต๊ะ craft ไม่ได้ทำสักทีนะคะทำโต๊ะ craft ทำดาบดีกว่าเราจะไปบุกข้างในนั้น โต๊ะ craft หายไปไหน เดี๋ยวโต๊ะ craft หายไป โต๊ะ craft ลาย skeleton เอ๊ะ uncrafting table คืออะไรเอ่ยอ๋อ ย้อนกลับนะคะ น่าจะย้อนกลับ ใช่ปะ โอ้ยสุดยอด โอ้ยของดีของดีมาว่าแต่มาจากไหนเนี่ย ตัดไม้เราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น <laughs> ทุกคน มันมาอีกแล้วนะคะโอ้ยนกอีกแล้วนกนี้อุ้ยเต็มเลย อะไรอ่ะ ลูกสมุนเหรอ ลูกสมุนของมันหรือเปล่านะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไมมองมาที่เราอ่ะ อุ้ย ของจริงมา ทุกคนคะแล้วตาย อ่ะเกิดที่ไหน อุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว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  อุ้ยจู่ๆก็วาร์ป อะไรวะเนี่ยโอ้ย โหเสียงเท้ามันเมื่อกี้ของจริงค่ะ อ้าว แล้วไอ้ตัวนั้นของปลอมเหรอใช่เราว่าของปลอมแน่เลยทุกคน อินี่ปะ ฮะ นกฟินิกซ์หิมะไปหลบใน snowman จะปลอดภัยจริงปะ เฮ้ยฟินิกซ์หิมะ ตัวไหนตัวนี้ปะ ตัวนี้เหรออุ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจเผลอไปตีน้องเฉยตัวนี้เปล่าไม่รู้โอ้ยตามมาเต็มเลยทุกคน ไปหลบแล้วกันนะ ไปหลบเอาไปหลับไปหลับหรือไปหลบโอเค เคเคเค กันนะคะ อุ้ยเตียง เตียงมาจากไหนนอนได้แล้วนอนได้แล้ว อะไรเนี่ย ตื่นเร็ว รีบตื่นเร็ว รีบตื่นเร็วทำไมนอนไม่ได้หลอน หลอนไปอีกทุกคน เสียงอะไรข้างนอก มันไหนไหนมันบอกว่าปลอดภัยวะ เสียง ชิป หาย ไปละ ลาก่อน <laughs> ทุกคน ไปแล้วอย่ามายุ่งอุ้ยหลอนจริงอะไรเนี่ย ไอ้ โอ้ยตัวนั้นก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิมเอ้ยอะไรอ่ะ ประตูอะไรอ่ะมีโต๊ะคราฟด้วยนะคะ เอ๊ะเข้าไปดีกว่า โอ้ยอุ้ย อะ มีแต่โต๊ะคราฟ ที่นี่ มี TNT ด้วย โลกอะไรคะเนี่ยมีแต่โต๊ะคราฟนะ ว้าว คงไม่มีตัวตะกี้หรอกใช่ไหม ถ้ามีนี่ไม่รู้จะพูดไงละ ขอโต๊ะคราฟหน่อยนะ ขอโต๊ะคราฟหน่อย <laughs> มันมาค่ะทุกคน <laughs> ของจริงก็มาค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันน่ากลัวจริงนะเนี่ย ชื่ออะไร อุ้ยอุ้ยหลบ ฮะ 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 มีกี่ตัว มีกี่ตัวเนี่ยทุกคน เอ้าไม่ได้มีแค่2ตัวเหรอ เอ้า ตัวนี้ก็ยังนอนอยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ 2ทางค่ะ เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรกำลังทำ ประตูเหรอ Snow หายไปแล้ว อุ้ย อะไร อุ้ย อ๋อ มันกำลังทำนี่เอง ชิบหาย ทุกคน ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มา ไปแล้ว มีอยู่ทางเดียวนะคะ อุ้ย โอ้ เป็นเมืองที่มีแต่หิมะ <laughs> นะคะ แก อุ้ย เยอะชิบหาย เยอะมาก ชิป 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 ไปแล้ว ไม่ได้แอม ไม่ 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 ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม อย่าออกมาด้วย เราช่วยนะ โอเค ปลอดภัย เสียใจด้วย นายออกมาไม่ได้แล้ว เจ้าพวก ปีศาจน้ำแข็ง อันนี้ด้วย ออกมาไม่ได้แน่นอน เสียงอะไรอะ โอ้โห อุ้ยทุกคนเราขนลุกกับเสียงมันมากเลยอะ เดี๋ยว มันมีระยะของมันนะคะ มาสิ ตบปีศาจด้วยมือเปล่าเคยเจอเปล่า หายเงียบไปแล้วทุกคน มันเงียบไปแล้วนะคะ มันยังไม่เงียบนะคะ มีที่ไหนที่ปลอดภัยบ้าง ข้างบ้านนั้นเหรอ เอ้ย เสียงอะไร มันมาค่ะทุกคน อีกแล้ว เอ๊ะ แต่ดูเหมือนตัวนี้ไม่อันตรายนะคะ สังเกตแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ธนูนะคะ ไอซ์โบว์ แล้วก็ อุ๊ย ติดสปีดด้วยนี่ อุ้ย ขอโทษ อ๋อ โอ้ย อย่าเข้าใกล้ได้ไหม กลัวขนลุก อย่า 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 อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่อยู่จะยิงนะ ทุกคนเอ้ย โอ้โห ฟัน โอ้โห ดูลิ้นน้อง ดู ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ โอ้ย อย่าตาม อ๋อ มันยิงเรา อ่ะ เดี๋ยว สรุปคนดีปะเนี่ย อ่ะ หายไปแล้วนะคะ ตัวที่อยู่ในนี้ โอเค โอเค ปลอดภัยแล้วแหละ ดีใจจังเลย เราได้ธนูมานะคะ ไอซ์โบ เฮ้ย เสียงอะไรมันติ้งติ้งติ้ง เอ๊ะ หมา อุ้ย หมา มา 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 หมา นี่มันเพื่อนเรา สวัสดี อุ้ย อีกแล้วนะคะ บั๊กอีกแล้ว เออร์เรอร์ หมาตัวนี้มันเป็นอะไรกันแน่นะ รู้สึกว่า <laughs> เคยเจออยู่นะคะ แล้วมันก็ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงดี แหมเต็มไปหมดนะคะ เอ๊ะ อุ้ยหลบไม่ได้ หลบไม่ได้ กด shift กด shift หาทางออกจากหิมะด่วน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 จริงด่วนด่วนนกฟีนิกซ์หิมะช่วยเราอีกแล้ว ตัวนี้ปะตัวนี้เปล่าไม่รู้ โอเค เราน่าจะรอดแล้วนะคะ ทางออกจากหิมะ อุ้ยเต็มไปหมดเลย จะเจอปะเนี่ย ไม่น่าจะนะคะอุ้ย มันต้องเจอดิ ขวาร้ายซ้ายดี มันก็ขวาสิ ไป ไปเลย อะไรอะ Snow Queen What ราชินี ท่านราชินี โอ้ยเชี่ยราชินี คิดว่าราชินีจะช่วยฉัน อุ้ยมีราชินีหิมะด้วยนะคะทุกคน อุ้ย ทรงพระสวยมากเลยค่ะ <laughs> ทรงพระสวย อย่า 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 หยุดอยู่ตรงนั้น หยุดอยู่ตรงนั้น อย่าเข้ามา นะ ราชินีเรามีนะธนูอะ โดนแล้วนะคะ เจ็บ ทรงพระเจ็บเหลือเกิน <laughs> อุ๊ย ราชินี อย่า ตามมา อย่าได้ตามมา อย่าได้ตามมา อย่าได้ตาม เฮ้ย แน่จริงก็ลงมาสิคะ แน่จริงก็ลง โอ้ย เจ็บ อุ้ย จะตายแล้วชิบหาย ทุกคน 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 จะตายแล้วนะคะ โอ้ย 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 ตามมาอยู่ได้ ราชินี ว่างเหรอ เดี๋ยว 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 ไม่เห็นองครักษ์สักคน เจอแต่ราชินี สงสัยจะว่างนะคะ องครักษ์เหรอนะ อุ้ย เอาหายไปแล้ว องครักษ์หาย โอ้โห ดูท่าจะไม่เจอไบโอมอื่นเลยนะคะเนี่ย อุ้ย หลอดอาหารจะหมด ใกล้ตายแล้ว เอ้า ใกล้ตายแล้ว อุ้ย วาร์ปกลับมาอีก อะไรอ่ะ กางเกงลง จึ๊บ เอียงวะ ใครให้มา อุ้ย อุ้ย กวาง อุ้ย ล้มเลย ตกเลย อะไรอ่ะ กวาง เรนเดียร์ อุ้ย อุ้ย น่ารัก อุ้ย ระวังตก อ้าว ตกแล้ว โอ้โห มันมาอีกแล้วนะคะ ไอตัวนี้เหมือนจะติดบั๊ก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไหลอย่างนั้นนะทุกคน กวาง หิมะจัง ว่า หิมะจัง กวางนั่งได้นะ อุ้ย มันลอยได้ อ๋อ ไอตัวนี้นี่เองทุกคน เอ้ย กวางนั่งได้ โอเค ต้องทำให้เชื่องนะคะ ทำไงให้เชื่อง นอน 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 มันนั่งได้อยู่แล้วเหรอ อ๋อ แต่แค่ว่าเราอยู่บนนี้สินะ ทำไงดี ช่วยกันดันเร็ว ช่วยกันดัน ขึ้นไปแล้วนอน ขึ้น เอื้อ ขึ้น โอ้ ตัวหนัก ตัวหนัก ขึ้น ขึ้นไป ช่วยดันหน่อย อ๋อ นั่นไงตัวนี้ มีอีกตัวหนึ่งมานะคะ อุ้ย สุดยอด ขี่เรนเดียร์ค่ะทุกคน โอ้ย ทำอะไรอ่ะ โห ดูหิมะจังนะคะ หักหลังทรยศนี่เอง จริงๆแล้วเขาคือองครักษ์ของเจ้าหญิงแน่นอนทุกคน ของควีน เฮ้ย อะไรอ่ะ อีกแล้วนะคะ โอ้โหเยอะโอ้โหโห เรา ไม่แวะดีกว่าเนาะเฮ้ยนอนอีกแล้วนอนกวางลาก่อนนะไง โอ้โหทำไมมัน วาร์ปถ้าฆ่าเราได้เราให้20อ๋อไม่ใช่เราจะหนีไป มาเลยองครักษ์พร้อมกับเพื่อนๆนั่นเพื่อนเหรอ นั่นเพื่อนเหรอมาอุ้ย ยิงได้นะคะเฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายยังอะเลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดเท่าไหร่ก่อน เจ็บจัง ไม่เชื่อไม่เชื่อทุกคนเขาต้องกิน อาจจะเป็นปีศาจที่กิน Golden Apple ก็เป็นได้ โอ๊ยหายไปแล้ว เอ๊ะอะไรอ่ะนั่นอ่ะอ๋อกวางมันไม่โหลดนะคะหายไปไหนแล้วอะ เอ๊ะนี่คือเรารอดหรือยังเรารอดหรือยังเดี๋ยวหมาไม่ใช่หมาไม่ได้จะขี่หมากวางหายเอากวางหายไปไหนงั้น อ่ะชนะเราได้มีของให้ให้อะไรอ่ะให้อะไรอ่ะ ให้อะไรให้อะไร ก่อนเธอจะลาอีกแล้วนะคะ เรามีของให้ ให้อะไร อุ้ยยิงไม่เข้าแล้วทุกคน ยิงไม่เข้าดูดู ดูมันเหมือนสไลด์หนอนมาเก็บอะไรเอ่ยไหนไหนไหนเก็บอะไรอะไรอะ ไอซ์คริสตัลทำอะไรได้เคไปละเอา แค่เนี้ย อุ้ย เอาหายไปแล้วอ้าวอ๋อนี่เองไอซ์คริสตัลวายเข้าตัวเองด้วยเหรอ นั่นหมา อ๋อหมาไม่ทำร้ายเราโอ้ยทุกคน เอาเข้าไปแล้วไหนไหนเข้าไปแล้วโอเค เราลาแค่นี้โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะก็บ๊ายบายลาก่อนน้องหมาเอือน้องตาย